สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเอาใจน้องแมวกันดีกว่า มังกัสขอเสนอ วิธีการทำข้าวคลุกปลาทู ก่อนอื่นปิ้งปลาทูให้สุก กลิ่นปลาจะโชยหอมฟุ้ง เมื่อปลาทูสุกแล้ว แกะหัวปลาออก เลาะก้าง เลือกเอาแต่เนื้อ แล้วยีเนื้อปลาให้เป็นชิ้นเล็กๆ จะได้เนื้อปลาทูที่มีคุณค่ามากมาย ทั้งโปรตีน ไขมัน แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก วิตามินบี และไนอาซีน แถมยังมีโอเมก้า 3 อีกด้วย จากนั้นเติมข้าวกล้องเพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหาร จัดการคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราก็จะได้ข้าวคลุกปลาทูแสนอร่อย เอาละ กินกันเลย